รายการตี๋อ้วนชวนหิวเหมาะกับทุกเพศทุกวัย
วันนี้ครับเสี่ยตีกับเวิลด์แก๊สเนี่ยมาที่ตลาดพระประแดงนะครับมาหาร้านโจ๊กยายตุ๋ย พี่แปมครับสวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะ
ได้ข่าวว่าตลาดพระประแดงเนี่ยคนกวนๆเยอะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใครอ่ะ
พี่นี่เองแหละ
กวนยังไง
กวนโจ๊ก
กวนโจ๊กขายโจ๊กถุงเท่าไหร่ครับ
ใส่ไข่30ไม่ใส่ไข่ 25มีไข่ก๋วยจั๊บน้ำใสด้วย
แล้วนอกจากโจ๊กมีขายอะไรอีก วันนี้มาเจอพี่แปมนะครับเตรียมตัวนับแบงค์แจกโชคได้เลยเพราะว่าร้านพี่ใช้เวิลด์แก๊สใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ช่วง World Gas นับแบงค์แจกโชค
นับวิธีไหนก็ได้นะครับนับได้ตอบถูกรับไปเลยนะฮะตามจำนวนจริงใบละ20 บาทนะฮะ เร็ว โอ้ ไปแล้วครับ10 วินาทีแล้ว เหลือ10 วิสุดท้ายครับ เร็ว กี่ใบครับ
55 ใบ
55 ใบเอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 54 55 50หมดแล้ว อยากชิมโจ๊กร้านยายตุ๋ยนะครับมาได้เลยร้านอยู่ที่
ค่ะตลาดพระประแดงนะคะปากซอยบ้านแซ่ค่ะหน้าเซเว่นค่ะ
วันนี้นับได้ตอบถูกนะครับ55 ใบนะครับรับไปเลย 1,100 บาทเย้ เวิลด์แก๊สมอบให้เลยนะครับอย่าลืมนะครับร้านไหนใช้เวิลด์แก๊สนะครับแจ้งเรามาครับเสี่ยตีจะไปแจกโชคให้นับแบงค์แจกโชคกับเวิลด์แก๊สครับ
ร้านไหนบ้านไหนมีถังหรือเปลี่ยนมาใช้ World Gas แจ้งเรามาตามที่อยู่นี้เราจะไปให้คุณเล่นเกมนับแบงค์ถึงหน้าบ้าน สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
วันนี้มาร้านถิ่นทองแก๊สนะครับแถวอนุสาวรีย์นะฮะมาหาเฮียกมลเฮียกมลนี่ส่งแก๊สให้ร้านอาหารเยอะมีร้านใหม่ๆแนะนำตี๋อ้วนชวนหิวไหมครับ
อ๋อมีครับอยู่ที่สยามไงครับผมเป็นร้านพาสต้านะครับมีอาหารให้เลือกหลากหลายรูปแบบเลยคุณตี๋อ้วนลองแวะไปชิมดูสิครับ
โอ้ดีเลยครับพาสต้าหลายแบบแบบนี้นะครับถ้างั้นแนะนำแบบนี้เรามอบให้เลยครับจากเวิลด์แก๊ส
ครับ
1,000 บาทนะครับ
ขอบคุณครับ
ช่วงย่านนี้มีของอร่อย สนับสนุนโดยมั่นใจทุกถังเปลี่ยนมาสั่ง World Gas
สวัสดีครับคุณแก้ว
สวัสดีค่ะ
ร้านนี้ชื่อว่าอะไรนะฮะ
I am Thai Pasta ค่ะ
I am Thai Pasta นั่นหมายความว่ามีความเป็นไทยปนอยู่ด้วย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกเจ้าของร้านนี้เนี่ยเคยเปิดร้านอาหารที่ญี่ปุ่นด้วยแล้วตอนนี้ก็มาทำร้านอาหารที่ไทย
ใช่ค่ะ
ร้านนี้เพิ่งเปิดได้กี่เดือนนะฮะ
เปิดได้ประมาณ 4 เดือนค่ะ เปิดพร้อมกับห้าง ที่นี่จะเน้นพาสต้าสไตล์ไทยอะค่ะจะมีแต่ซอสไทย
ครับ
แล้วก็ซอสอิตาเลียนอยากจะปนมาแค่นิดเดียว
เห็นบอกที่นี่มีเอกลักษณ์คือ
ใช่ ดีที่เส้นเด่นที่ซอสลวกสดปรุงสดที่ต่อที่ค่ะ คือดีที่เส้นเนี่ยสไตล์ร้านของเราเนี่ยจะเป็นเหมือนลวกเส้นแบบอาเซียน al dente เป็นเส้นที่เหมาะสำหรับชาวเอเชีย
อ๋อ
แล้วก็เด่นที่ซอสเนี่ยคืออาหารไทยเนี่ยที่ไปดังอยู่ทั่วโลก เราก็คิดสูตรสร้างสรรค์ขึ้นมาคิดเป็นสูตรเฉพาะของ I am Thai Pasta ออกมา แล้วก็ลวกส เนี่ยคือเราจะลวกอุณหภูมิน้ำที่เราควบคุมไว้แล้วแล้วก็ปริมาตรน้ำที่เหมาะสมในการลวกเส้นแล้วในการปรุงสดเนี่ยคือน้ำซอสทุกอย่างเนี่ยเราไม่ปรุงเก็บไว้เหมือนลูกค้าสั่งเราก็จะผสมซอสใช่สดๆเลย
ทำสดๆเลย อ๋อ
ที่ต่อที่นี่ก็คือ
จานต่อจานบ้างงั้นน่ะ
ชื่อบอกอยู่แล้วใช่ค่ะ
จานต่อจานนะฮะคุณผู้ชมนี่ไงพาสต้านะครับในแนวก็เรียกว่าประยุกต์ฟิวชั่นหรือว่าผสมผสานความเป็นไทยลงไปนี่อันนี้มะเขือม่วงโอ้โหเขียวหวานมะเขือม่วง เนี่ยสดจริงๆผมว่าความเป็นไทยฮะไม่แพ้ชาติใดในโลกอร่อยมากแล้วไปผสมกับมะเขือม่วงอันนี้ผ้ากุ้งพอทานไปไม่รู้จะหัวฟูหรือเปล่านะเพราะว่ากินผ้ากุ้ง อันนี้ขอบอกเลยว่าเวลาเราทานพาสต้าแล้วมันจะเกิดอาการเลี่ยนนะฮะเมนูนี้ไม่เลี่ยนแน่เพราะมันมีความเปรี้ยวความเป็นปลาผสมอยู่ในเส้นนี่ครับโป๊ะแตกโอ้ยดูสิเป็นชามนะสังเกตว่าก็เสิร์ฟมาเป็นชามนะครับแล้วเส้นร้านนี้นุ่มจังเลย ชามนี้ต้องอย่าลืมซดน้ำจะมีน้ำขลุกขลิกมาอันนี้นะครับน้ำพริกอ่องทะเลโอ้โห ชอบเส้นร้านนี้เส้นร้านนี้เหนียวนุ่มหนุบหนับดีจังเลยมาถึงเมนูนี้ต้องขอบอกว่ากินให้อร่อยเนี่ยเคยฟังเพลงพุ่มพวงไหมครับอีกกี่วันจะได้เจาะไข่แดงปั๊บ ไข่ออนเซนโอ้โหนี่ราดลงบนกะเพราครับกะเพราไข่ออนเซนจากนั้นก็ขึ้นมาทานพร้อมกับกะเพราโอ้โหนี่ ใครไม่อยากก้วนก็สั่งสลัดมาทานก่อนก็ได้แล้วก็อันนี้กุ๊บกิ๊บสั่งหลายๆจานแบ่งกันทานก็ได้นะครับดูหน้าตาไปแล้วนะครับอยากจะลองชิมนะครับแวะมาได้เลยนะราคาก็ไม่แพงแค่100 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ I am Thai Pasta นะครับร้านนี้ที่ไหนครับ
อยู่ที่สยามสแควร์วันชั้น 5 ค่ะฝั่งซัมเมอร์ร้านเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งนะคะ
ครับแวะมาได้เลยเปิดทุกวันนะฮะเวลาตามห้างเลยวันนี้ผมก็มีแก๊สบรรจุ 15 กิโลจากเวิลด์แก๊สมอบไปทางร้าน 1 ถังนะครับเอาไว้ทำพาสต้าอร่อยๆแล้วก็จะมีตุ๊กตาตีกวักจากรายการตี๋อ้วนชวนหิวเห็นสัญลักษณ์นี้โอ้โหเข้ามาเลยครับคุณผู้ชมผ่านปากผมแล้ว
ค่ะ
<laughs> เอาละครับวันนี้ขอบคุณมากช่วงต่อไปนะครับโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลๆครับ
ร่วมสนับสนุนโดยกะทิถุงพาสเจอร์ไรส์ตาชาวเกาะง่วนสุนพริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง ช่วงโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล
สวัสดีค่ะน้องบีวันนี้นะครับมาร้านสิริทรัพย์นะครับ1999
สวัสดีค่ะ
จังหวัดอุดรธานีที่นี่ขายส่งขนมนมเนยลูกอมเพียบเลย
ใช่ค่ะ
เห็นบอกว่าเตรียมร้านอร่อยถึงใจจริงๆมาให้พี่ตี๋อ้วนชวนหิวด้วย
แต่ก่อนอื่นที่จะแนะนำนะคะ ขอถามพี่ตี๋อ้วน พี่ตี๋อ้วนเนี่ยเป็นคนกรุงเทพรู้หรือเปล่าว่าสวนสยามเนี่ยคนภาคไหนเป็นคนสร้างคะ
อะโธ่ทำไมจะไม่รู้ก็คนกรุงเทพเลยเป็นคนสร้างนี่เขามีบริษัทก่อสร้างชั้นดีสร้างมาเครื่องเล่นเพียบใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
เอาแล้วใครสร้างอ่ะ
คนภาคอีสานเป็นคนสร้างค่ะ
ตอนไหน
ก็มีสไลเดอร์คุณจักบอ
โอ้เด้อค่ะเด้อ
เด้อค่ะเด้อ
สไลเดอร์
แมนค่ะ
โอ้ยทำไมบอกฮู้เนาะโอ้ยตกลงจะแนะนำร้านอะไรจ๊ะ
ร้านครัวใต้ค่ะ รอยจังอู้ค่ะ
โอ้อร่อยแต่ก่อนไปนะครับเรามีบอลโอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ขนาด 29 นิ้วมอบให้น้องบีด้วยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังมีเกมโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลๆตีไก่ลงหม้อลุ้น 1,000 บาทลองดูไหม
ลองค่ะ
หน้าร้านเลยกติกาง่ายๆนะครับเลือกไก่มาเลยแล้วตีให้ลงหม้อนะครับ1ตัวรับ500ตีได้2ตัวแจกเบิ้ลๆเป็น 1,000 เอาตัวเล็กหรือตัวใหญ่
เอาตัวเล็กดีกว่า
ตัวเล็กนะเอาวางครั้งที่1 ครั้งที่2ครับ รับไป500 บาทน้องบีนะครับแนะนำมาร้านครัวใต้นะฮะร้านนี้อยู่ที่ถนนประจักษ์นะครับอาหารหลักๆเขามีทุกวันคือคั่วกลิ้งแกงไตปลาปลาทอดขมิ้นโอเล่สตรอเบอรี่แจกถึงใจเบิ้ลๆนะครับแจก double ทุกเดือนนะครับแจกมอเตอร์ไซค์ทุกเดือนรวม30คันรีบส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับทั้งโอเล่และโอเล่บิวตี้ สนับสนุนโดยโอเล่แจกถึงใจเบิ้ลเบิ้ล